สบายดีทุกคนมาพบกับช่องการ์ตูนสาวภูไทคือเก่า บัดนี้กินตำบักหุ่งอิ่มแล้วเนาะคลิปต่อมากะ บัดนี้ก็สิไปนึ่งข้าวทุกคนก่อนสินึ่งข้าวก็เราก็ต้องเอาฟืนนี่ นี่นะคือฟืนหรือว่ากิ่งไม้หรือว่าท่อนไม้เนาะบ้านสุค่อยเอิ้นนะ สิได้มาเก็บสะสมไว้แบบนี้แล้วก็ไปดัง ใช้ดังไฟชีวิตประจำวันนะ สิเป็นแบบนี้เนาะทุกคน มื้อนี้ได้นึ่งข้าวทุกคนเอ้ย ก่อนสินึ่งข้าวก็เก็บฟืนแล้วก็ เก็บฟืนไปดังนึ่งข้าวนะคะทุกคน พออยู่บ่ละส่ำนี้นี่ตอนนี้ก็ได้แล้วนะทุกคน ได้ฟืนแล้วสิไปดังเนาะ บ้านนอกบ้านนาสิประมาณนี้ การใช้ชีวิตพื้นบ้านชนบท สูตรเก่าดั้งเดิมตั้งแต่สมัย พ่อสมัยแม่สมัยตาสมัยยายสมัยแบบ แนวใดวะ
สมัยบูฮาน
สมัยแบบ พ่อของตาพ่อของตาพ่อของตาแม่ของตาแบบสมัยแต่กี้แต่ก่อนนะ
ดึกดำบรรพ์
ของโทษของโทษของโทษนั่นแหละ ใกล้กับ แจ้งเข้ามาจะเป็นถ้ำนาคา อันนี้ก็คือข้าวที่เฮามาไว้แล้วเนาะทุกคนมากับประมาณ2 ชั่วโมงนี่ก็ พอนึ่ง มันไหนแล้วก็พอนึ่ง แต่ว่าตอนนี้ก็ดังไฟให้มันได้ก่อนเนาะคุณก็จะว่าดังแก๊สคือบ่ดังแก๊สเนาะมี FC คอมเมนต์นะ ดังแก๊สนะทุกคนก็แม่นอยู่มันสะดวกสบายเนาะแต่ว่าบ่อนไปซื้อแก๊สนะมันไกล อยู่แต่บ่อนค่อยไปเฮ็ดงานพู้นนะทุกคน บ่อนไปซื้ออยู่บ้านนอกชนบท ยังบ่มีการ พัฒนาอีหยังนะยังใช้แบบ ชีวิตดั้งเดิม แต่มันก็แซ่บเด้อทุกคนดังไฟอันนี้ ตื่มทานจักหน่อยเนาะพอแบบ พอมันติด
เต่าฮักเลย
<laughs> มาม้างเตา นึ่งข้าวแล้วสิไปหาปลาเด้นึ่งข้าวแล้วยังบ่มีแนวกินนะทุกคน นึ่งข้าวแลงแล้วยังบ่รู้ว่าสิกินหยังมื้อแลงกะ อุปกรณ์การดังไฟเราก็คือยางรถยางเต็มรถเนาะ จุดไฟจักสิติดหรือบ่ติดมาลุ้นนำกันเลย มือฉันตอนนี้ การ์ตูนสาวผู้ไทยเด้อทุกคนเด้อ ติดตามนำเลยเด้อ จะได้อยู่บ่ซั่นนะสิ
เอาออกมาจนมันระเบิดให้กับไฟ
ระเบิดใส่ตานี่ก็แห้งกระเต็กแล้วบิมีผู้เลี้ยงแหละลูกเต้ากับบิมี
ตั้งจมเป็น
แล้ว
การ์ตูนตั้งจมเป็นทุกคน
คือตอนนี้ก็ล้างมือก่อนนะขี้ดำ อันนี้เอาออกมาไว้ก่อน เข้ามา แต่ก็อยากหกอยากเฮิงแน่นอน นี่น้ำมันนึงเฮา หลายคนไปจัก ได้บ่ได้บ่รู้ ที่แน่ๆบ้านคอยเอิ้นว่าโหดเข้า แต่ บางบ่อนก็เจ้าสิเอิ้นว่าโม้ย บ้านคอยนี่เอิ้นว่าโหด
แสงมันต่อใส่เขา ขาวจั่วเลย
ค่อยล้างแล้วทุกคนเอ้ยอันนี้นะล้างหลายน้ำแล้วแต่ว่า มันจังแจ้ง แจ้งอยู่บ่จ๊ะ ตูนจะนึ่งข้าวนะวันนี้นะ มาเข้าถ้วยเดียวนึงได้มื้อนี้นะ หลังจากนั้นเราก็มาล้างอีกนะทุกคนเอ้ย แล้วเราก็มานึ่ง ข้าวอันนี้ได้นึ่งข้าวนะทุกคนเอ้ย ไฟค่อยจะติดบ่ติด โอ้ข้าวเหนียวเยอะอยู่ ยังกินข้าวเก่าอยู่นะยังไม่ได้กินข้าวใหม่ หลังจากนึ่งข้าวแล้วก็บ่ได้ท่าใส่ข้าวเลยนะทุกคน มายามล่านก็เนาะ ถ้าทุกคนน้ำเซ่นะ ใส่แห้งมากกับอีพอแล้วกะ น้องฟิล์ม
นี่ทุกคนไก่อีโพ เดี๋ยวมาเบิ่งอีโพอันยามล้าน
ตอนนี้ไปลุ้นน้ำกัน โอ้โห เกือบตกตกฟัง คือตกฟังอยู่ซึ่ง หลานอีพวก
ลงแล้วไหม
อยู่เซอร์ลานจ้ะ
เดี๋ยวอีโพเดี๋ยวลงไปยามอยู่
อีพวกยามบ่
สมุย สมุย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มาพ่อ ว้าว
โอ้โหโอ้โห
ว้าวทุกคนนี่ป่านี่
โอ้ยปลาตัวเยอะเลยมีตัวหนึงนะสต้น
งามมาเลยนะ มาพี่มาเบิ่งดู
ปะปะก็ได้
สิเลิกไข่ ว้าวนะนี่
โอ้งามเลย
คืออันสองอันนั้นจุดฟิล์มสองจุด ป่านะทุกคน พอมาเนาะ
เน้นติ่งกว่าก็ดี
มาปิดตา อีพอว่าคะแนนมันเต็มเราไม่ได้เอา อันนั้นมาเลย ป่าล้านมีแต่ตัวงามๆ เห็นบ่ฟิล์มข้างนอกกะ เตะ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 บ่ ว้าว มีจักหลางเพาะ ปลาเกล็ดแลบก็มี โอ้มื้อนี้ปลาเกล็ดแลบหลายเด้อ นะป่าทั้งหมดนะทุกคน เฮ็ดอุ้ยเอาตัวสดๆมือคักเนาะ ว้าว อย่างนี้นะทุกคน ได้น่ากินแรงละ อันนี้นะคือล้านอันนี้นะ ลืมนับละ เอาถุงยา เอาเธอละโตซื้อมันนั่น
มองวายละ
พอเพิ่นไม่ได้เอามองมาเซอร์บ่พ่อ
อ๋อ ทำอย่างเฮง มีหมอห่างละ
ได้หลายเลยนะทุกคนมันแผ่นมืดเนาะ ขนาดหลางเดียวได้นี่นะ
พ่อมีแต่หลังเดียวนี่บ่พ่อ
เท่านั้นล่ะ หลังก็ห้อยอยู่แต่เฮิงเฮินพุ่นเลย
เป็นคือเมียมาเซอ
มันงาหาดแล้วไม่ได้ทักมัน
นี่พ่อว่ามีแต่หลานเบรกนี่ทุกคนนะนี่ป่า ได้ถงอย่างหนึ่งเลย
อืมแล้วมันหลุด
บักด่าง
อีด่าง
อืมโอ้ย
ป้าสตูนเฮ็ดคักอะไร
วิวงามดีคัก ว่านี่เนาะ
เออ ปุ๊บมันว่ามันที่ห้าถึง
วันนี้ปลาเก็ตแล่เพราะ
เนี่ย
วันนี้ก็ครับได้ทุกคนได้ปลาเขาก็ได้ละ อึ๊บ
เอาถือ ปีนโห้ยมานี่
นี่ทางกัน ผู้ทุกคน อึ๊บ ยะ อีดีขนาดเลย พอตัวประจำปุ๊บปุ๊บปุ๊บ พยายามป่ามันก็ได้สมี คุ้มค่าว่าวันนี้นะนี่ ได้หอดและ50นอกกันดีกว่าเนาะ
เหมือนเลย
มาทุกคนตอนนี้ฮอดเฮิร์นละ มาอ่ะ ป่ากันจับกอง
<laughs>
เออกระสุนมามีที่ว่า มีเป็นจับกองนะ
ลูกมาแต่ก่อนนี่กับพายุเฮา
มันเนาะ
<laughs> บอลต่อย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 
นั่นแหละกันมั้ย
เออแบ่งให้อีแหลมปิ้ง ท่านไปเยี่ยมมัน
แย่มันเนาะ
เออ งามอะดีทุกคนเอ้ย
ทอดปลานะจ๊ะทุกคนตอนนี้ น้ำมันน้อยนะทุกคน ก็เลยทอดเทื่อละน้อยโตเอา ตอนนี้การ์ตูนเองก็ทอดปลา อุ๊ย ลืม มาเบิ่ง มาเบิ่งฝีมือข้อยทอดปลานะทุกคน กรอบอยู่บ่แหละ ปลากับปลาน้อย ปลาที่ร้าน ทอดปลาแบบประหยัดน้ำมัน ทอดเทื่อละสามตัว นี่จ้า ทอดเทื่อละสามตัว น้ำมันมันน้อย วิทยุเพิ่น เสื้อมืดบ่เนาะ เสื้อมืดแล้วกัน ซิมมึงดู ปลาทอดกรอบ ปลาคาเวียร์บ่ ครับได้อ่ะ งั้นให้เจ้าจำ ทอดแล้วได้นะทุกคนทอดปลา ปลาทอดกรอบ ปลาทอดกรอบเสร็จแล้วนะคะทุกคนเป็นเนื้อเลยทุกคน คอมเมนต์มาดู ผ่านอยู่บ่สำนี้นะ ให้เขาจักผ่าน
ทุกคนมาฮอดนี้สิขอปิดคลิปลงเพียงส่ำนี้ทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเบิ่งโฆษณาค่อยๆเป็นกำลังใจค่อยๆคลิปต่อๆไปเด้อทุก
มา